ครับพลอยแดงชมพู กลุ่มนี้เหมาะที่จะทำจี้ ทำแหวน ทำต่างหูทำสร้อยคอ ทำสร้อยข้อมือนะครับ สนใจก็โทรคุยได้ครับ 087-1505601 ร้านเจเจมจันทร์ จังหวัดจันทบุรีครับ พลอยแดง ชมพูแท้ หลังเบี้ยนะครับ
แล้วก็เจอตรงนี้
ผลิตเลยร้านเจนาเชยหรือร้านเจเจมจันทร์ จังหวัดจันทบุรีครับ วันนี้เราให้ดูแต่พลอยชมพูแดงนะครับ เป็นล็อกถ่ายเป็นล็อตๆนะครับ ถ้าที่สนใจก็เลือกชมดูเม็ดเล็กเม็ดใหญ่มีหลายขนาดมีหลายรูปทรง หลังเบี้ยเจียเหลี่ยม หรือเจียแบบหลังเบี้ยขัดเงา รูปไข่รูปต่างๆนะครับ